ของบ่าวชัยเวชนะครับเพิ่นไปเองเลยได้นี่นะครับบุญมาทีวีนะครับทำความดีเพื่อสังคม วันที่ 26 มิถุนายน 2565 นะครับเวลา 10 นาฬิกา นายชายเวชพันดวงนางสาวสลินทิพย์ทาน้ำเที่ยงนะครับตัวแทนจำหน่ายสินค้าบาวบุญมาประจำอำเภอบ้านผือ จังหวัดหนองบัวลำพู พร้อมด้วยบ่าวนายสาวแตนนะครับตัวแทนอำเภอเพ็ญจังหวัดอุดร พร้อมทีมงานบุญมาพันดวงแล้วก็ เป็นตัวแทนดร.บุญมาพันดวงนำสิ่งของนะครับเครื่องใส่ข้าวสารน้ำดื่มไปมอบให้กับครอบครัวผู้ขาดแคลนนะครับ ในหมู่บ้านภูดินภูทอง ตำบลบ้านผืออำเภอบ้านผือจังหวัดอุดรธานีนะครับโดยมีกำนันตำบลบ้านผือนายปัญญากุลจันทะนะครับและก็ทีมอสม.เป็นผู้คัดเลือกครอบครัวที่ขาดแคลนจำนวน7ครอบครัวนะครับเพื่อรับสิ่งของเครื่องใช้จากดร.บุญมาพันดวงและก็ตัวแทนทีมงานบุญมาพันดวงนะครับเพื่อ ใส่ในการอุปโภคบริโภคต่อไปนั่นเองนะครับอันนี้ก็สาธุบุญด้วยก็แล้วกันนะครับ นี่นะครับบ่าวชายเวทนะครับสาวแตนนะครับไปทีมงานนะครับอยู่ทั้งพุ่น อำเภอบ้านผือนี่สิเป็นบ่าวชายเวทนะครับตัวแทนนะครับ อำเภอเพ็ญก็สิเป็นสาวแตนกับบ่าวในนะครับบ่าวในสาวแตนนะครับทางพุ่น อันนี้ก็คือเป็นการร่วมทำบุญเนาะในทีมงานเพิ่นนะครับ
สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร M2 อีกหนึ่งสินค้าคุณภาพจากบุญมาพันดวงไม่ต้องห่วงเชื่อถือได้